อยู่คู่กับคุณปราณีซึ่งเป็นผู้ประสบเหตุ ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลย มีคนอยู่ในบ้านเนี่ยอาศัยกันอยู่เนี่ยรวมหลานด้วยอะไรด้วยเนี่ย8 คน รู้ข่าวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับมาถึงก็มาเยี่ยมเยียนหน่อย มาพร้อมกับสจ.ยงยุทธศรีธีรเนตรนะคะ และสทจิมมาให้กำลังใจ เกิดเหตุนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเนาะมันรุนแรงมาก แต่ไม่มีใครเจ็บป่วยอะไรใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะ แล้วพอไหม้เสร็จแล้วไปอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
ไม่ว่าหนูให้
เป็นบ้านญาติไหมคะ
ไม่ญาติอ่ะ
โอ้เขาให้อาศัยกูก็น่ารักมากเลย วันนี้เลยยกขโยงมาให้กำลังใจ เพราะว่า ไม่ไหวหรอกการเกิดไฟไหม้เนี่ยมันรุนแรง วันนี้เอาของมาเยี่ยมหลายอย่างนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็มีน้ำใจกันมาช่วยเนาะนี่อายุบจุดดาว <laughs> นี่นะคะ เยี่ยมอันนี้ของสจ.ยงยุทธคนนี้สีชมพู และอันนี้ของสสเปิ้ลนะจ๊ะนะมาให้กำลังใจนี่เงินส่วนข้าวของก็อยู่ตรงโน้น นะมีข้าวมีพัดลมเราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนอยู่ยังไงอะไรก็เอามาเท่าที่ทำได้ ก็รักษาสุขภาพ อย่าได้ล้มไปนะ